เด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม เธอมีพลังพิเศษในการมองเห็นอารมณ์ของผู้คนเป็นสีสีตั้งแต่เด็ก เธอพบว่าสิ่งนี้เป็นทั้งพรและภาระ เธอสามารถรู้สึกและเห็นความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างชัดเจน ทำให้เธอได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังนี้เพื่อช่วยเหลือผู้คน ในโรงเรียนเด็กหญิงมักจะสังเกตเห็นอารมณ์ของเพื่อนในห้องเรียนผ่านสีสันของออร่า บางคนมีสีสดใส แสดงถึงความสุขและความกระตือรือร้น ขณะที่บางคนมีสีหม่นหมอง แสดงถึงความเศร้าและความวิตกกังวล เธอมักจะให้กำลังใจและปลอบโยนเพื่อนที่มีออร่าหม่นหมอง เธอรู้ว่าคำพูดและการกระทำเล็กๆ น้อยๆ สามารถเปลี่ยนอารมณ์ของคนได้ เมื่อกลับถึงบ้าน เด็กหญิงมักจะใช้เวลาฝึกสมาธิและสำรวจอารมณ์ของตัวเอง เธอพบว่าพลังภายในของเธอสามารถเปลี่ยนแปลงออร่าได้ตามอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า หรือความโกรธ การฝึกสมาธิช่วยให้เธอสามารถควบคุมพลัง และใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเอง และคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันหนึ่ง เด็กหญิงพบหญิงชราในหมู่บ้านที่มีออร่าสีเทาหม่นหมอง เธอรู้ทันทีว่าหญิงชรากำลังเผชิญกับความทุกข์ใจ เด็กหญิงเข้าไปพูดคุยและรับฟังเรื่องราวของหญิงชรา เธอใช้คำพูดและความอบอุ่นจากใจช่วยปลอบโยน จนกระทั่งออร่าของหญิงชราเปลี่ยนเป็นสีอ่อนนุ่ม เธอรู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่กลับมาอีกครั้ง เด็กหญิงพบว่าพลังของเธอไม่เพียงแค่เห็นอารมณ์ของคนเท่านั้น แต่ยังสามารถเห็นออร่าของธรรมชาติได้อีกด้วย เธอมักจะเดินเล่นในสวน และรู้สึกถึงความเชื่อมโยงลึกซึ้งกับพืชพันธุ์และดอกไม้รอบตัว เธอเชื่อว่าธรรมชาติมีพลังและความรู้สึกที่สามารถช่วยเยียวยาจิตใจของมนุษย์ได้ เด็กหญิงมีเพื่อนมากมายที่เธอได้ช่วยเหลือและสนับสนุน ด้วยพลังพิเศษของเธอ มักจะเล่าเรื่องราวและแบ่งปันความสุขกับเพื่อนๆ ทำให้เกิดออร่าที่ผสมผสานกันเป็นสีสันที่สวยงามและสดใส เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางนี้ แต่มีเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจกันและกัน ในที่สุด เด็กหญิงได้ใช้พลังของเธอเพื่อปลอบเพื่อนที่กำลังรู้สึกทุกข์ใจ เพื่อนเธอไม่กล้าร้องไห้ เพราะคิดว่าไม่มีใครเข้าใจ เด็กหญิงใช้มือเบาๆ วางบนบ่าของเพื่อนและพูดว่า ฉันเห็นว่าใจเธอกำลังกลายเป็นสีเทา ให้ฉันช่วยหน่อยนะ คำพูดของเธอทำให้เพื่อนรู้สึกอบอุ่น และปล่อยให้น้ำตาไหลออกมา ออร่าของเพื่อนเริ่มเปลี่ยนเป็นสีที่นุ่มนวลและสงบสุข ทั้งสองคนกอดกัน และรู้สึกถึงพลังแห่งการเข้าใจและความรัก
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป